ครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านซื้ออาหารหมานะเราจะมาดูกันว่าเงินในบัญชีที่ทุกคนโอนมามีกี่บาท ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นี่นะฮะบัญชีกรุงไทยนะฮะ บัญชี115 5นี่ครับผม597 บาทนะฮะ ซึ่งผมจะโอนเข้าไปอีก3 บาทให้เป็น600 บาทแล้วก็ไปซื้อของให้มันครบมาดูกันเลย ทั้งหมดเท่าไหร่นะ575 บาทอีก25 บาทเราจะไปซื้อถาดให้หมากัน ไปซื้อนี่มาแล้วครับอันละ10 บาทเราไปซื้อมา1 6 อันนะ นี่คือจุดแรกที่เราจะให้น้องหมามานี่มา ตรงนี้เป็นหมาโตนะเราจะให้อาหารของหมาโต
มากินแล้ว จ้า อันนี้มา แอะแอะ ตัวนี้ขี้กลัวนะ สีขาวนวลนะขี้กลัวใช่ อ่ะช่วยกันตรงนี้แล้วกันตัวสีน้ำตาลฝั่งนี้เนาะ นี่น้ำตาลทางขวา อึดอัดกว่าอาหารหมาก็หมวกกันน็อกนี่แหละเอาสิ มาแล้วมานี่มานวลหาย โอ้ยยังไปเนี่ยอ้วนเด้อ วางห่างๆกันหน่อย แอะแอะได้กินแล้วเหรออันนี้จ้ะ นี่ของ
แอะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ตัวน้อยมาแล้ว1 2 3 4 5ไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้เอาไป2ถาดนู่นนู่นตัวข้างหลังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยจ้าลูกแจกจ้า มีปะ เนี่ยต้องเอามาให้ตรงนี้จริงๆอ่ะ
โอเค
โอ้ยไม่ใช่เหมียว เอ้ย นี่ฮะ เอาให้เอาไป แอบนี่ เอามากินนะ เอาเนี่ย กินไปแล้ว กินไหม กินแล้วไปแล้วหนึ่ง เอาอะไร มานี่มา นี่อาหารหมาน้อยก็มีเอามาผสมคลุกเคล้ากัน เอา นี่เอา อะกิน โอ้ยขี้กลัวจังล่ะเอา กิน กินเลยกินเลย กินได้ อ่ะ กินซะ หมด เดี๋ยวเก็บไว้วันอื่น แย่งกันไม่ได้กินแย่งกันกินแบ่งกันกิน โอ้อร่อยเขาละ โอ้อร่อยเขาละ กินเลย กินเลยกินเลยอร่อยอร่อยแบ่งกันแบ่งกัน นี่ในถุงก็มี อย่าลืมติดตามคลิปเต็มได้ที่ Nutty Share Everything ฮะเดี๋ยวจะทำมาให้แชร์ภายในเร็วๆนี้นะฮะ เฮ้ยวันนี้ไม่กินหรอกตัวนี้ยิ่งอ่ะ แบ่งกัน อันนี้อ่ะ กลัวอะไรไม่ทำอะไร อร่อยเนี่ย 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 ลองกิน10 บาท
ไปยัง
ได้แล้ววันนี้ก็เสร็จภารกิจไป1วัน เอาอาหารมากล้องก็เอียงเราก็จะเอาอาหารหมาไปให้หมาอีกนะนี่คือผู้ร่วมบริจาคของเรา ไปละ เอาละครับเราก็จะ เอาอาหารไปให้น้องหมาต่อนะฮะวันนี้น่าจะหมดแล้วสำหรับงบที่มีมาทั้งหมดของวันนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นอาหารหมาทั้งหมดนะฮะ ครึ่งหนึ่งของหมาครึ่งหนึ่งของผมว่าจ้าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ว้าว3 ตัวเวอร์ไปปะเนี่ย เวอร์ไปนะขอเอากลับหน่อย
อุ้ยมันเห็นเงาเขาอะ
เอาแล้วเอา แบ่งกัน นี่ นวดน้ำ กินให้อร่อย โอ้ย บ๊ายบาย ได้กลิ่นแล้วใช่ไหม อันนี้เยอะหน่อยเอาไปเลยเน้นๆ โอ้โหพูนพูนอ่ะ ชอบ อุ้ยเม็ดเล็กด้วยนะ หรือเปล่าใช่ไหม เม็ดเล็กโอ้เม็ดเล็ก fit and firm เนี่ยบอกเลย อยู่ดีกินดีเดี๋ยว ถาดไปไหนก่อน ยิงเข้าไปว่า ถาด ก็มีถาดอยู่นะ นี่ หมา หมาที่ไหนอ่ะ หมา
น่าวางให้มันตรงนั้นอะ
อันนี้เอาไว้ใส่น้ำไง ลูกสุนัขพันโต โอ้ โอ้ โอเค แต่มีของต้นทางอยู่ไหนนะ ต้นทางอยู่นู่น วนเราจะวนกลับไป รถมันแรงนะต้องเข้าใจ
ช้อปปิ้งจะปิดยังเนี่ย
4 ทุ่ม ชาแดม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 
เธอจอดทำไมกลางถนนเนี่ย จอดได้กวนตีนมาก นี่ค่ะอยู่นี่
เออ อะไรนะ
หาดอยู่นี่
อ้าวโหขาดไกลใช่ มา Come on ไปแล้ว นี่มีกิน เทคนิคการให้อาหารหมาจรจัดแล้วเราไม่รู้ว่าหมามัน ถ่ายอย่างเนี้ยโอเคเทคนิคการให้อาหารหมาจรจัดแล้วก็แบบว่า หมาไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนครับมันเทคนิคคือ เทอาหารสูงๆครับเพื่อให้ลมตีกลับไป ไง มา นั่นเป็นไงโอ้ใช้ได้ผลชะงัก มา เร็วอย่างนี้ประมาณ6ตัวนะ ชึบ เฮ้มานี่อ่ะ ชึบ ฟิว เราต้องรอมาดูผลงานนะพรุ่งนี้ว่าจะเกลี้ยงหรือไม่เกลี้ยง แต่ว่าน่าจะเกลี้ยงนะ ปิดคลิปตรงไหนนะ ครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ Nutty share everything ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่กับ EP หน้า